สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวก้านชงนะครับของ Spirit นะครับกับ Lamazocco นะครับว่าต่างกันยังไงนะครับหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัว Spirit เนี่ยเครื่องที่เป็น high-end เนี่ยก้านชงย่อมสวยเสมอนะครับส่วน Lamazocco เนี่ยก้านชงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยก้านชงต่างกันยังไงนะครับอันนี้จะเป็นก้านชงของ Spirit นะครับเห็นไหมครับว่าตัว character ของเขาเนี่ยในด้ามจับเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็นลอนๆนะครับเป็นลอนๆนะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบสวยมากสวยนะครับสวยแต่ว่าการจับของมันเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกับตัว Lamazocco มากๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้ามชงนะครับด้ามจับมันนะครับสองตัวนี้ เนี่ย ก้านชงของ Spirit นะครับค่อนข้างที่จะมีความที่จะเล็กเล็กกว่าก้านชง Lamazocco นะครับแล้วก็เวลาเราจับเนี่ยความถนัดมือเนี่ยค่อนข้างต่างกันอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวก้านชงของ Spirit กับก้านชงของ Lamazocco นะครับทุกคนลองดูความต่างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือความยาวนะครับตัว Lamazocco เนี่ยค่อนข้างที่มีด้ามชงที่ยาวกว่านะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าตัว Spirit เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักกว่าหน่อยนะครับแต่การจับแล้วรู้สึกว่ามันถนัดมือเนี่ย น่าจะเป็นตัวลามามากกว่านะครับค่อนข้างจับได้ดีกว่า แล้วก็ส่วนราคาเนี่ยตัว Lamazocco เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัว Spirit อยู่แล้วนะครับ ราคาของตัว Spirit เท่าไหร่แล้วนะ 3,800ตัวนี้ราคา 3,800นะครับ ส่วนของ Lamazocco เนี่ยราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงตัวข้างหลังนะครับที่เป็น two spout นะครับ ลองดูใกล้ๆความละเอียดของงานเนาะก็คือของรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสวยดูละเอียดกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนรุ่น two spout ทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Simonelli หรืออะไรเงี้ยลักษณะมันก็ค่อนข้างเป็นอย่างเงี้ยแต่ของตัวรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมี character ของมันอะความสวยของมันอะค่อนข้างที่จะดูแบบดูดีกว่านะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นรูปสิงโตด้วย แต่ถ้าถามผมเนาะเรื่องของการใช้งานผมรู้สึกว่าตัวรามาเนี่ยใช้งานค่อนข้างที่จะดีกว่า แล้วก็จับถนัดมือกว่าเยอะมากนะครับ แต่ถ้าถามเรื่องความสวยส่วนตัวนะถ้าใช้กับเครื่อง Spirit เนี่ยผมเองน้องใฝ่ฝันที่จะใช้ตัวด้ามชงของ Spirit มากนะครับดูมันดูเท่อะใช้แล้วแม่งมันเข้าอะกับตัว Spirit นะครับ แต่ ถ้าเอาความถนัดใช้แล้วรู้สึกว่าเออว่ะมันถนัดมือสำหรับผมเองเนี่ยผมว่าตัวรามานะครับ แต่ถ้าเอาความเท่เอา Spirit นะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ แล้วคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะรีวิวอะไรกันอีกเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ